ไปครับ ไป ไปต่อครับ นะครับ ไปต่อ เดินครับ
กล้องนั้น ให้เขาเห็นดูกล้อง เออ เดี๋ยวเรียกกล้องนี้หลังก็ได้
ถ้าเดินไม่งาม
<laughs> เดินไม่งาม <laughs> เดินไม่สวยหรอก ไหน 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 ทีมงานมา
ครับ งามไม่พาไป
ครับ มาครับ ตามมาครับ
ลง ทางลง ทางลง เอา ถ้าเกิดเราไปทางนี้มันจะไปไหนฮะ
โรงงานรถครับ
ไปเชื่อมโรงงานรถเลยเหรอ
อืม
เอ้า จะลงแล้วนี่
ลงแล้วครับ ลงครับ มีแต่สุสานครับ เดี๋ยวนะครับ ไหน ตรงนี้ครับ ตรงนี้ มียอดไหม
ฮะ เออ นี่ดิ
เออ นี่แหละ นี่แหละ โอ้ ยอดยังสวยเลย
นี่ไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ นั่นใช่ ข้างในนู่นครับ นู่น ยอดเล็กอะ <coughs> มีแต่ยอดเล็กพี่
เอาครับ ลงครับ ลงไหนครับ
มา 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 เอามากันครับ ได้ครับ เดี๋ยวดูยอดกัน โอ้
ขนาดนี้เกาหลีก็ราคาประมาณสัก 1,000 วอน ตกบ้านเราเกือบ 30 บาทนะครับ
โอ้ย แพงมากครับ มันเป็นยาอะไรครับพี่
ลดเบาหวาน
เบาหวานนะครับ
ลดเบาหวาน
ครับ
นั่นแหละถึงว่าจะเอาไปปลูกที่บ้าน
มาทางนี้ครับ ทางนี้ครับ
จะปลูกที่บ้านให้คนเป็นโรคเบาหวานกินไง นี่เหรอ
อืม ครับ
ฮะ
ไปทางนั้นครับ
นี่ไงผักหวานป่า
ไม่ใช่
ใช่
ครับ
จริง ผักหวานป่า ไม่ใช่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เหรอ นี่ดงมัน
เออ นี่นะครับ เนี่ยดงมันครับ เนี่ยดงครับ เออ เนี่ยดงมัน
ดงมันเลยนี่
ดงมันนะครับ นี่ครับ
ใช่เลย
นี่ครับ ดงผักหนาม
โอ้โห ดงผักหนามครับผม
เก็บครับ เก็บ
ดูจะลูกรู้นี่เนี่ย นี่เนี่ย อย่างงามเลยนี่
โอ้ย เดี๋ยวยอดสวยๆ ครับ
ระวังหนามครับ หนามมันจะปัก เราต้องเก็บอย่างนี้
<laughs> หนามมัน
นี่ครับ ยอดนี้ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับผม
1,000 กว่าบาทที่ไหน 1,000 กว่าวอน
อ๋อเราอยู่เกาหลีเลยต้องเป็นโอ้พันวอนพันวอน ไอ้คือ
พูดผิดครับพูดผิด
แก้ไขแก้ไข
<laughs> นี่ครับโอ้ย ขนาดในกำมือนี่เท่าไหร่ 3,000 วอนได้ไหมครับ
3,000 วอนได้นะครับผม เข้าไปอยู่ในช็อปในห้างแพ็คลงแพ็กเกจสวยๆก็ ซื้อมาก็ประมาณ 3,000 วอน แต่เราอยู่โรงงานเราอยู่ใกล้ป่าใกล้เขาไม่ต้องซื้อครับ เด็กมันหัวนะ
ข้างหน้านะ ครับลงข้างนี้ครับ
นี่เหรอ
ลงตามทางเกาหลีเก็บเนี่ย นู่นอีกยอดนะครับดูเยอะเลยครับ นี่นะข้างในอีกยอดนะครับ
โอ้ยอด
นู่นแม่งมันเลยโด่งมาเลยตรงนี้เลย
โอ้
ลงไปลงไปลงไปข้างล่าง
เด็ก
ไป
ลงไปลงไป นี่ข้างหน้านี่ นะพี่เอก
Charo Channel อยู่นี่
อันนี้ก็ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แม่นแล้วครับใช่แล้วครับ
ใช่ใช่ใช่มันเกิดขึ้นในรากก่อนมันจะเป็นต้น
โอ้นี่
โอ้ยอย่างหวานเลยโอ้ยลวก
นี่ครับหัวมัน
Charo Channel นี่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 
โอ้ยยอดนี่ค่อยครับน้ำเยอะครับ
อันนี้ที่ว่ามันขึ้นไงที่ว่าในห้างเขาแยกใน
นี่แหละนี่แหละ
ที่เขาแยกไง เวลาเขาแยกราคาจะต่างกัน มันอยู่ที่ต้น
มันบานมันบาน
ที่ว่า เพิ่งแทงขึ้นมาจากดิน
ลำสวย ก้านสวย
ไม่มันเป็นหน่อใหม่ไง
การ
ก็เหมือน
ราคามันจะต่างกัน
ขึ้นใหม่ๆอย่างเงี้ยมันจะ
เอาใส่ถุงโอ้ยปริมาณเยอะไหมครับ
โอ้ เยอะแล้ว
โอ้ยได้หนึ่งถุงแล้วครับดูครับ
เอ๊ะ
โอ้ย
เขาเอาเด้อเดี๋ยวจะโยกให้ สองยอด
อันใหญ่อะ
อ๋อ ดึงมา โอ้ยโอเคครับ
เล็กเล็ก โอ้โหยอดนี่คนสวยเลยเนี่ย
<laughs> อย่างแซ่บอย่างแซ่บ
ลงมาเลยนี่
ใช่เมื่อเลยเปียกนี่เป็นตามโนนนั่นไม่ได้นะ
อืม
ใช่ไหม
นี่ก็แม่นพี่นี่
โอ้โอ้ตามโนมันนั่นนะ
เดี๋ยวนี้มันจะถูกแล้วเพราะมันไม่เป็น
นี่
นี่
หัวมัน
อันนี้ข้างหน้านี่
โอ้
นี่เดี๋ยวเขาจะเรียนอ่ะ เดือดเล็ก เพราะไม่เกิดตามราก ไปดูไปนู่นไง นี่ท่วมไปแล้วมั้ง
โอ้ย เล็กเกินก็เก็บไว้นะครับยอด <laughs> ไปกินมื้อหน้าต่อ โอ๊ยหนาม ได้ละ
โอ้ยมีดงมาเลยว่ะ
ครับ ตรงนะครับนี่ยอดครับนี่ ต้นต่ำๆเลย
โอ้นี่เลย
ข้างในข้างบนนี่อีก
ดูเหรอแก่แล้ว
กลางนะตรงกลางนะ
ไหน
ตรงกลางนะ
นี่เหรอ
บนอีก
นี่เหรอ
ต้นข้างใน เอายอดกลางนะครับ อ่อนๆนะ
นี่เหรอ
ในนู่นอีก โอ้ยเยอะมากครับ เจอป่ามาแล้วครับ นี่ครับเจอป่ามาแล้ว
เดินมาไกลมากเลยเพิ่งเจอป่ามัน เอ๊ะไม่ใช่
ป่ามัน
ป่าผักน้ำ
ป่าผักน้ำไม่ใช่ป่ามันเอ้าอย่าเล่นมุกอย่าเล่นมุก
ไม่ใช่ป่ามันนะครับ
<laughs> อย่าเล่นมุกครับอย่าเล่นมุก
ตอนแรกว่ามาหาผักน้ำหาไปหามา
กลายเป็นมันใช่
ไปหาป่ามัน
<laughs> เล่นมุกใช่เลยครับ
ครับผมยอดนี้ถ้าว่ามันอยู่ในกรณีอย่างนี้ เราจะไม่เด็ดเราจะมาเด็ดแค่ยอดมันตรงนี้อย่างเดียว
แซ่บยังครับยังแซ่บ
นี่ดวงเลย นี่ไงไปปลูกโรงงาน
พูดได้อยู่
ไปปลูกหลังโรงงานด้วยจะได้ไม่ต้องมาเก็บไกล อนาคตอนาคต
ยังอยู่อีกยาวครับ
อีกยาว อยู่อีก4 ปี 11 เดือน
ไม่ใช่ลงทางนี้ใช่เหรอ
เดี๋ยวทางลงอยู่ทางนี้ครับไปครับพาลงครับ
นี่ไม่ใช่หมดเลยหมดอนาคตมีหมดเลยเนี่ยเดินนี้
หมดครับ
เพราะตรงนี้ดินมันฟูมันฟูไง
เต็มครับนี่ครับได้อย่างนี้ครับ
ตรงทางฟานเหรอ
ไปครับ
สาธิตอ่อนจะสามารถพูดได้ก็เตพูดฟังเลย
พูดแล้ว บอกแล้ว <laughs> จะปลูกโรงงานแล้ว
เราก็ดูผลครับ1 ปีข้างหน้า
<laughs> ครับทางลงครับ
ทางฟานครับผมทางฟาน ไปนี่เหรอ
ลงครับตามทางนะครับ
พ่อดอกอะไรอย่างนี้เนี่ย อ๋อ นู่นน่ะข้างลง
ดอกอะไรวะดิ โอ้ สวยมาก
อ่ะ ไปใกล้หน่อย โอ้ย
เป็น
โพสต์ดอกหน่อย โอ้ย ดอกสวยมากครับ
ความสวยที่ธรรมชาติสร้างขึ้น
สวยมากครับ อ้าว
สวยในป่าหนาม
<laughs> ในป่าผักหนามครับ
ว่าเราขึ้นทางนี้แล้วมาเก็บแค่ดงนี้ก็พอนะ ต้องเดินไปจะเดินมาดูเถอะ
ครับผม
มันเยอะกว่านู้น
นู่นมันยอดอวบหน่อย ผม
เก็บที่เลยจบเลย
ที่นู่นมันยอดอวบหน่อย
แต่เขาเก็บขึ้นมันเก็บง่ายไง
นะครับ ลองเดินครับ ลงกลับแล้วครับ ได้พอกินแล้ว ถือตุงอย่าล้มครับ อย่าล้ม อ้าว พี่นพฝากติดตามหน่อย
ครับผม ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ อยู่ในป่าก็หาผัก อยู่ในน้ำก็หาปลาครับผม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ